เธอเปิดไฟแล้วก็เรียบร้อยก็โอเค
มันกระตุ้นเนี่ยมันเดินไปกระตุ้นข้างหลัง
ตกนิดๆ
มา แล้ว อานาดี
กำลังนั่นอยู่
ขณะนี้เดอะพาวเวอร์เป็นตัวนำมาเทอุสที่สอง ซาเบิร์ดที่สาม คุณสดิ้งที่สี่ แมคโครที่ห้าต่อไปเป็นลมเหนือ ที่โค้งไปสามเดอะพาวเวอร์เป็นตัวนำโกลเด้นเบิร์ดที่สอง คุณสดิ้งที่สาม มาเทอุสที่สี่แมคโครที่ห้าต่อไปเป็นลมเหนือและ จิรนาถ ที่โค้งไป ที่บอกทางตรง เดอะพาวเวอร์เป็นตัวนำมาเทอุสเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยคุณสดิ้ง และโกลเด้นเบิร์ด ทีนี้โกลเด้นเบิร์ดเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่โกลเด้นเบิร์ดเป็นตัวนำมาเทอุสที่สอง นี่โกลเด้นเบิร์ดเป็นตัวนำมัทเทอุสที่สองคุณสดิ้งที่สาม
ยังไม่เลิกมากำลังจะวิ่งเดี๋ยวก่อนเที่ยวท้ายกำลังจะวิ่งเดี๋ยวก่อน เออเธอเปิดไฟแล้วก็เรียบร้อยก็โอเค
มันกระตุ้นเนี่ยมันเดินไปกระตุ้นข้างหลัง
ตกนิดๆ
มา แล้ว อานาดี
กำลังนั่นอยู่
ขณะนี้เดอะพาวเวอร์เป็นตัวนำมาเทอุสที่สอง ซาเบิร์ดที่สาม คุณสดิ้งที่สี่ แมคโครที่ห้าต่อไปเป็นลมเหนือ ที่โค้งไปสามเดอะพาวเวอร์เป็นตัวนำโกลเด้นเบิร์ดที่สอง คุณสดิ้งที่สาม มาเทอุสที่สี่แมคโครที่ห้าต่อไปเป็นลมเหนือและ จิรนาถ ที่โค้งไป ที่บอกทางตรง เดอะพาวเวอร์เป็นตัวนำมาเทอุสเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยคุณสดิ้ง และโกลเด้นเบิร์ด ทีนี้โกลเด้นเบิร์ดเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่โกลเด้นเบิร์ดเป็นตัวนำมาเทอุสที่สอง นี่โกลเด้นเบิร์ดเป็นตัวนำมัทเทอุสที่สองคุณสดิ้งที่สาม